มาจ้า เจอหมู่จ้า หมู่ฮักหมู่แพงในรอบหลายเดือนค่ะพี่น้อง ก็คิดฮอดก็คิดหยัง ก็นัดกันมากินหมูกระทอกกระทะ พานางไปช็อปปอกช็อปปิ้งอยู่แต่ในถ้ำมาโดนน่ะนะ ก็ต้องแบบว่าจัดการให้นางแหน่ พาไปกินขอกกินข้าวในห้างแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าปกตินางก็สิแบบว่าอยู่แต่ในห้องในหยังจั่งซี้เนาะ เหมือนพามนุษย์ค้างคาวออกมา <laughs> หากินยามมื้อเว็นแหน่จั่งซี้เนาะสู แล้วก็พานางมาเลือกหมวก สิไปกินเขากัน เอาหมวกใบใด ฉันก็พามาเจนเทิลวูแมนจั่งซี้เนาะ หมวกนี่ก็เหมาะกับเธอดีเด้ ฉันว่าน่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ซั้นดอก
ไปทะเลอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ งั้นลองใบนี้ ใบนี้ ปังไหมคะแม่ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่มาก คือแบบจึ้งมาก จึ้งมาก
อะไรเนี่ย ต้องใส่ทางนี้
เออ อย่างเงี้ย ยังไงก็ปกปิดใบหน้าแล้วไง
เดี๋ยวๆๆ เชือกมันอยู่ฝั่งนี้
บาดทีนี้ก็มาลองกันทั้งคู่จ้า หมวกไปทะเลแบบฉ่ำๆ สวยๆ บานๆ เก๋ๆ สิไปเขาค่ะ บ่แม่นไปทะเลเนาะ ฝันไปก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> อยากไปทะเลก็อยากไปหยัง ใส่หมวกไปก่อนพุ้นเด้ ที่จริงฉันสิไปเขาเด้อจ้า ฉันสิไปบึงกาฬค่ะ มาหาหมวกย่างปีนขอกปีนเขาไป สิไปเที่ยวบ้านนางตั๋ว บ้านนางฟ้านะสู
ใบไหนดีจ้า คุณแม่
ใบนี้ ใบนี้
เอาทั้งสองเลยค่ะ
ไม่ข้ามมันเลย ไม่ข้ามมันเลย
ของมันต้องมีแบบทั้งสองนะแม่นะ
แล้วก็เลือกไปเลือกมา ฉันก็ถามว่าสิเอาใบใดหนู สิเอาทั้งสองหรือสิเอาใบใดค่ะ สุดท้ายก็ได้คนละใบจ้า บ่แม่นสิ นางเอาสองใบ ทั้งที่เลือกเลยจ้า ฉันก็เชียร์เอาเลยจ้า โดนๆ เทื่อสิมาช็อปปอกช็อปปิ้ง ก็มาช็อปกระเป๋าต่อพุ้นเด้อ ก็พาเขาช็อปลิ้นแบบเบาๆ แบบนางก็ถาม สวยบ่เธอ ฉันก็ว่ามันแพง เดี๋ยวฉันสิพาไปร้านนี้ ฉันก็พาเลย ก็เลยพานางเข้าเพย์บอยนะจ้า เข้าเพย์บอยแบบ เซลล์ 50% จ้า ฉันก็เลยแบบ มันก็สวยอะเธอ สีนี้ฉันว่าสวยกว่านู่นนี่นั่น ก็แนะนำไปแนะนำมานะจ๊ะ ได้สองใบไปจุกๆ จ้า เซลล์ 50% เลยนะจ๊ะ ปังมากแม่ แล้วฉันก็บ่ยอมแพ้นะจ๊ะ ฉันก็ไปหาซื้อปอกซื้อเป้พุ้นนะ ว่าสิขึ้นเขาพุ้นเด้ ฉันก็บอกฉันสิจ่ายบัตรเครดิต บอกให้แฟนไปจ่ายให้ฉันสิ้นเดือนพุ้นเด้อ ซั้นดอก กระเป๋าจาก 2,900 เหลือ 2,500 นะทุกคน ก็ซื้อไว้จักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วพุ้นละ ก็ย่างอ้อมห้างหาแนวซื้อเพิ่มพุ้นเด้ ย่างตั้งแต่ห้างตั้งแต่ 5 โมงแลง ยัน 3 ทุ่มแม่นเนาะ โอ้ ซื้อของบ่หวาดบ่ไหว ซื้อไปซื้อมาบอกสิไปดูดวงต้นตาลต่อ ฉันก็พาไปพุ้นเด้ นี่ มาจบกันอยู่ตลาดต้นตาลอีก ซื้อของมันบ่ทันแล้วเด้ทุกคน ดูดวงกันก่อนนี่